ผมรู้สึกว่าการขายของอ่ะไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่เป็นปัญหาคือการยัดเยียดต่างหาก คอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยเอาของลูกค้าเนี่ยเป็น key message ใหญ่ แต่ว่ามันต้องมีพล็อตเรื่องที่มา support แล้วมันสนุก คนในลูกเพจผมเนี่ยถ้าผมทำคอนเทนต์โดยไม่มีสินค้า เขาจะแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ไม่ขายเหรอ แปลกจัง กลายเป็นว่าคนติดตามที่เราขายของซะมากกว่า ขอต้อนรับสู่บ้านกูเอง สวัสดีครับ ผมชื่อนอท สัณหณัฐ ทิราชีพ ทำเพจบ้านกูเอง ตอนเด็กผมสนใจเรื่องศิลปะ ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กด้วยความรู้สึกที่ว่าพอเราทำแล้วแล้วมีคนชม ชอบวาดรูปก็ชอบแหละ แต่เราชอบมีคนชมมากกว่า ตั้งแต่เด็กรู้สึกว่าผมจะชอบตั้งคำถามเอ้ยทำไมอย่างนี้ไม่ได้วะทำไมผู้ใหญ่ต้องไม่ให้ทำอย่างนี้ แล้วถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย มันถึงส่งผลให้เป็นเพจบ้านกูเองได้ เพราะเพจบ้านกูเองเนี่ยมันเป็นมันเหมือนเป็นสถานการณ์ต่างๆที่เราต้องตั้งคำถามว่าเราไม่ทำแบบเดิมๆได้ไหม เราทำแบบใหม่ๆอื่นๆได้ไหม คือตอนปีสามเนี่ยจะต้องไปฝึกงาน แล้วผมไปฝึกงานที่บริษัทฟังใจ เราไปเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็น graphic design อยู่ในนั้นอยู่แล้วอืมแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเราชอบเขาชอบแบบปลื้มๆแบบรุ่นพี่อะไรเงี้ยเท่จังอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ มีพี่นาทีทีศูนย์สี่เจ็ดเขาเปิดเพจชื่อเพจบ้านข้างๆแล้วก็เหมือนพูดเล่นๆแหละมั้งว่าแบบเอ้ยชอบพี่คนนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมีคู่แข่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเปิดเพจสู้เลยแล้วเปิดเพจชื่อเพจบ้านกูเองโว้ยขำๆเล่นๆเปิดเล่นๆ คอนเทนต์ที่ทำให้คนรู้จักบ้านกูเองเลยจริงๆน่าจะเป็นคอนเทนต์โพลคำถามใน ไอ จี เราเอาโพลคำถามมีตัวเลือกอะว่าคนดูอะจะเลือกข้อไหนแล้วตัวละครก็จะแบบไปในทิศทางที่คนดูเลือกอะ แล้วก็เลยเอ้ยมีไอเดียว่าถ้าคนเขาเลือกได้อะว่าให้เราอะไปทำอะไรต่อมันจะไปจบที่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้แบบไหลมั่วเลยเราคิดต้นกลางจบไว้แล้ว ว่าถ้าเขาเลือกอันเนี้ยทำไงให้เขาไม่เลือกอีกอันนึง ซึ่งด้วยความที่เราวางแผนเป็นพล็อตเรื่องไว้แล้วอ่ะคนก็ได้ไล่เรียงระดับกราฟของความสนุกเหมือนดูหนังดูซีรีส์อย่างเงี้ยมันทำให้ success ง่ายกว่า คือคือผมอ่ะบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไอเดียพุ่งเร็วและคิดแล้วทำเลยแต่ว่าจะมักง่าย บางทีผมมองว่าความมักง่ายมันเป็นข้อดีของผมนะอะไรบางทีมันสื่อสารได้มันก็พอแล้วจัดเลย เออคือตลกเนี่ยมันมีหลายแขนงของผมเนี่ยมันมันไม่ใช่ตลกแบบว่าตบมุกโบบะ มันเป็นตลกแบบแก๊กซีเรียสก็คือเราเราสร้างสถานการณ์ที่มันแย่ๆและเลวร้ายอ่ะให้มันเป็นเรื่องที่ที่หักมุมและตลกได้ ทุกคอนเทนต์ที่ผมสื่อออกมาผมพยายามจะคิดมุกตลก คิดอย่างซีเรียสให้มันตลก ผมรู้สึกว่า ถ้าชีวิตเราคนหนึ่งอ่ะขาดขาดการชื่นชมจากคนรอบตัวไม่ว่าคุณจะแบบจะรวยจะจนแค่ไหนคุณไม่มีความสุขหรอกรวยล้นฟ้าแต่ไม่มีใครชมไม่มีใครชื่นชมคุณเลยไม่มีใครรักคุณเลยเงี้ยผมชอบคำชมผมทำคอนเทนต์นั้นแล้วมีคนชื่นชมเยอะผมก็ดีใจแต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงขั้นว่าเอ้ยมันจะสร้างรายได้ได้หรือเปล่าแต่ว่า รายได้มันเข้ามาเองพอพอ engagement มันเยอะใช่ไหมลูกค้าหรือแบรนด์ต่างๆก็เริ่มเล็งเห็นว่าเอ้ยถ้าให้คนนี้ทำน่าจะยอดดีนะกระแสกำลังมาเขาก็เขาก็มาจ้างมันก็ก็ demand supply ก็แค่นั้นแหละครับ ผมมองว่าเด็กยุคนี้เนี่ยมีความคิดที่รู้จักการตั้งคำถามเราไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในสิ่งที่เขาบอกมา เราเราวิจารณญาณเองได้ เราไม่ได้เชื่อว่าผีมีจริงไหมเราสามารถต่อยกับผีได้ ผมว่าไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเขานะผมว่าเขาเขาเขาเก่งพอผมว่าเขา เขาคิดเองได้ว่าเขาต้องการอะไรและเขาอยากเป็นอะไรและเขาเลือกชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสอน The Pong Perspective of New Generation.